สวัสดีค่ะหลิวนะคะ รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าล้าหลังมากค่ะ <laughs> ก่อนที่จะได้มาเรียนนะคะ แต่พอเรียนแล้วรู้สึกว่า mindset ตัวเองใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าจากที่เราแบบว่าก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะแบบยิงการตลาดออนไลน์ทาง Facebook ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราได้มาเรียนเราได้รู้ว่าอ๋อ มันสามารถยิงเป็นแบบว่าหลายๆจุดได้ แล้วก็สามารถเลือก target หรือกลุ่มเป้าหมายได้ จากที่ครูมิวสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เราแบบ mindset ใหญ่ขึ้นว่าแบบ ผลลัพธ์ที่เราจะได้มันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ในปัจจุบันคิดว่าการตลาดออนไลน์สำคัญยังไง ก็ต้องบอกว่าสำคัญมากๆ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีสื่อออนไลน์ในตัวนะคะ ก็คือมีมือถือนะคะ พกอยู่กับตัวเอง แล้วเราก็ดูอะไรผ่านมือถืออยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็ใช้ออนไลน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือมันสำคัญมากๆนะคะ
อยากให้ฝากถึงคนที่กำลังลังเลว่าเอ๊ะจะมาเรียนกับ AO Academy ดีไหมค่ะก็
เอาง่ายๆนะคะ คือไม่ต้องลังเลค่ะ คือถ้าอยากรวยมาเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะรู้ช่องทางในการแบบว่าทำเงินยังไงนะคะ แล้วก็จะรวยได้ยังไงนะคะ และที่แน่ๆ ถ้าทำเป็นแล้วก็ทำเหมือนที่ครูมิวสอนนะคะ ก็คือยังไงก็ต้องได้กลับมาแน่นอนค่ะ ก็อยากมาเรียนเรื่อยๆ เพราะว่าเรียนแล้วก็มึนๆนะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่เรียนก็คือมึนเลย <laughs> มึนเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยเรียนมาก่อน แล้วพอเราเรียนแล้วก็อ๋อ พอจะรู้ว่าอ๋อ อันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ คือครูมิวเขาก็จะบอกว่ามันก็เหมือนการร้องเพลงอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนแรกเราได้เพลงมาใหม่ๆ เราก็จะแบบงงๆว่าเอ๊ะ อันนี้เมโลดี้ร้องยังไงอะไรเงี้ย แต่พอถ้าเกิดว่าเราทำซ้ำๆทำเรื่อยๆ มันก็จะชินเองนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องทำได้ เหลือแค่ว่าเราฝึกฝนแล้วก็ทำซ้ำนะคะ เราก็ต้องทำได้ เพราะฉะนั้นคือมาเรียนค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ถ้าอยากได้เงินเยอะๆมาเรียนค่ะ AO Academy นะคะ